สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ อ้าวแล้วไง จะทำเวียกงานบ้าน ฝนลงซะแล้ว ฝนตกปล่อยๆซะแล้ว อากาศแบบนี้มันตกป๊อแปะป๊อแปะพอให้ชุ่มชื้นเย็นๆหนาวๆในร่างกายอ่ะ ทำให้ หลายๆท่านหลายๆคนเป็นหวัดเป็นไข้กันได้นะเนี่ย เอาแล้วไง ฝนลงซะแล้ว แล้วสองพ่อลูกไปอยู่ไหนเนาะจะโดนฝนไหมเนี่ย <laughs> ดูสิ ดูสิเขานอนกอดกันน่ารักจังเลย โซจูกับโซดา <laughs> ตัว ตัวส้มขาว ตัวส้มขาวชื่อโซจู ตัวสีส้มล้วนเป็นโซดา <laughs> ตายแล้วได้บรรยากาศเลยนะลูก ซุกกันนอน อืม อืม สวยจังเลย ออกเหลืองเต็มต้นแล้ว สวยจังเลย เราจะทำยังไงเนี่ย ฝนลงซะแล้ว อืม ไก่น้อย ไก่น้อย โอ้ น้ำแห้งแล้วเหรอลูก เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะ รอสักครู่ โอ๊ย ถังทั้ง อย่าแกล้งน้อง เนี่ย เดี๋ยวนะไปไหน เอาอะไรเข้าไปเนี่ย <laughs> โอ้ยทำความสะอาดยังไง ฮะ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ให้อีก จิกมือกันน่ะ <laughs> โหดจังเลย ไปไปลูก เทน้ำให้เยอะๆล้างให้สะอาดก่อน หั่น เอาอะไรไปเล่นไปใส่เนี่ยเปื้อนหมดเลย อยากออก เดี๋ยวให้พ่อทำกรงให้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวรอพ่อมาไว้ โอ้ ฝนตกซะแล้ว <laughs> อ้าว งั้นชมนกชมไม้กับหนูก่อนเนาะ เนี่ยดอกไม้สวยมากเลย เหลืองอร่ามเลย ดอกหอมด้วย สวยงามเลยหน้าบ้าน เอ๊ะ สองพ่อลูกเขาก็ยังไม่มา ตอนนี้หนูเดินหาค้อน <laughs> ไม่รู้เอกกี้เอาค้อนไปเก็บไว้ที่ไหน จะได้ลุยให้ก่อนเลยเนี่ย เตรียมรื้อออกได้แล้ว โอ้ย เล็บดำปื้อๆเลย <laughs> ทำงานเนาะ ปอแปะ ปอแปะ มันไม่ได้ตกหนัก แต่มันตกแบบอย่างเงี้ย ปล่อยๆ เงียบจังเลย บรรยากาศเงียบเย็น ฟิลนี่แบบนั่งจิบน้ำอุ่นๆ กินน้ำชา กินกาแฟโอวัลติน แล้วก็เนาะดูบรรยากาศ หรือบางท่านก็อาจเคลิ้มหลับ <laughs> บรรยากาศมันได้เนาะ <laughs> เอาละทีนี้คงต้องลุยกันท่ามกลางน้ำฝนปล่อยๆนี่แหละค่ะ วันนี้ต้องเอางานให้เรียบร้อยอ่ะ เพราะว่าไหนๆเอกกี้ก็ได้อยู่บ้านแล้ว เขาไม่อยู่เฉยอ่ะ หนูด้วย ต้องหาเวียกหางานทำก่อน แต่พวกหนูร่างกายแข็งแรงนะ ไม่เป็นไข้นะ <laughs> สู้ๆ เกิดมาลุยอยู่แล้ว <laughs> คุณยาย จบคลิปกับคุณยายดีกว่า คุณยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันลูก สวัสดีค่ะ เอาลูกขึ้น อะ เอาเร็วเร็วคุณยาย ไว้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  เอา เอาเอาเฮ้ล่ะ สวัสดีค่ะ หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ